สอบออกทำไม่ได้นะถ้าไม่อ่านนะ ครูเอาในที่ที่ครูสอนนี่แหละมาออกทุกปีอะแต่ก็ยังทำกันไม่ได้ กลับไปอ่าน การสดแปลว่าเศร้าใจเสียใจนั่นแหละ เรียบร้อยยังคะคำที่หนึ่งเรียบร้อยนะ ไปคำที่สองนะคะ ชุลีกรแปลว่าไหว้ ชุลีกร แปลว่าไหว้ ต่อไปนะ ต่อไปนะคะ ธานี แปลว่า เมือง ธานีแปลว่าเมือง ต่อไปนะ บรรพชา แปลว่าอะไรลูก บรรพชาแปลว่า บวช คำสุดท้าย มัจฉา แปลว่า ปลา มัจฉาแปลว่าปลา เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ เสร็จแล้วยัง อ้าวเขียนคำสั่ง จงเลือกคำต่อไปนี้ให้ตรงกับความหมายเขียนค่ะเร็ว จงเลือกคำต่อไปนี้ให้ตรงกับความหมายถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวให้ไปทำที่บ้าน จดไว้ค่ะเร็วจงเลือกคำต่อไปนี้ให้ตรงกับความหมาย ให้จดก่อนก็แล้วกันให้กลับไปทำที่บ้านเนาะอ่ะ จงเลือกคำต่อไปนี้ให้ตรงกับความหมาย ครูไม่อยากเปิดแบบนี้แหละโทรศัพท์อ่ะจดไป จดหมดเลยเร็วค่ะ จดไปค่ะเร็วๆ จดอ่ะนี่คือคำตอบเดี๋ยวถึงจะไปใส่ให้ตรงกับคำที่ครูกำหนดให้ ทุกคำเลยเอารีบจดค่ะเร็วๆ อันนี้คือคำตอบที่หนูจะต้องไปใส่ให้ตรงกับคำที่ครูกำหนดให้ เร็ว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 ด่วนจี ครบยัง พีรพลเสร็จยังลูก เอาเร็ว <laughs> อ่านออกไหมเนี่ย เสร็จแล้วนะ อ้าวจดค่ะ ข้อ1พระฤาษี2พระเจ้าแผ่นดิน3แม่4แม่น้ำจดค่ะและหนูก็คำเมื่อกี้เนี่ยมาใส่ อะไรแปลว่าพระฤาษีอะไรแปลว่าพระเจ้าแผ่นดินอะไรคือแม่อะไรคือแม่น้ำ เอาคำเมื่อกี้นี่แหละมาใส่ เข้าใจไหมคะเอาคำที่ครูให้เมื่อสักครู่เนี้ย มาใส่ให้ตรง กับคำที่ครูกำหนดให้เนี่ย อะไรแปลว่าพระฤาษี อะไรแปลว่าพระเจ้าแผ่นดิน อะไรแปลว่าแม่ อะไรแปลว่าแม่นะเห็นเพนวิชาถือพจนานุกรมเนี่ยทุกคนต้องมีนะคะเพราะต่อไปหนูจะต้องใช้ คุณครูจะให้หนูเปิดคำศัพท์แข่งกันทุกคนต้องมีติดกระเป๋าไว้เลยนะคะลูก เอาเร็วค่ะ เร็วค่ะเร็วค่ะ เสร็จหรือยังคะ อีก2ข้อ คำว่าม้ากับคำว่าตายเอาเลยค่ะ ม้า ม้าคำว่าตาย เอาคำตอบมาใส่ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ค่ะฝากไว้เป็นการบ้าน นะคะ ฝากไว้เป็นการบ้านพร้อมกับเรียงความเมื่อเช้านี้ นะคะ ไหนใครคิดว่ายากลูก ทวนเอาคำตอบที่คุณครูให้เมื่อกี้สักครู่นี้นะคะ ลองคลิกกลับให้ดู อันนี้ไปใส่ให้ตรง นะคะพระดาบทภูวนาถชนนีชลาสินอาชาอาสัน นะให้ตรงกับคำที่ครูกำหนดให้ นะคะเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจนะคะเจนพบ แล้วให้กลับไปอ่านเรื่อง การผจญภัยของสุดสาครแล้วเรามาพบกันใหม่ในวันจันทร์วันนี้ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ